ฮะ
คือตอนเข้าห้องอัดเนี่ยเราก็เต้นกันในห้องอัดเลยค่ะเขาเข้าไปอยู่กันสองคนแล้วก็เต้นกันอยู่ในห้องอัด
ครับผม
อ๋อ
เต้นเพื่อทำอารมณ์ครับ
ครับผมนะ
ให้เพลงมันสนุกครับ
สนุกมากเลยนะฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยในเรื่องของเพลงที่บอกว่าเออเอาสาวบางโพมาแล้วมาทำเนี่ยให้เป็นแบบแนวเต้นที่แบบเป็นเต้นเข้าไปอีกเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
อ่า
เราก็ตอนที่ฟังแรกๆเนี่ยค่ะฟังคอนเซ็ปต์แรกๆเราก็แบบว่าเออเป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบว่าน่าสนุกดีแต่ยังคิดภาพไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพอฟังเพลงปุ๊บแล้วเนี่ยแบบ
ครับ ครับ
โอเคเข้าใจแล้วมันเป็นเพลงที่แบบว่าเหมาะกับตัวเราแล้วก็พี่ตู้มากค่ะ
พี่ตู้ครับหนักใจไหมฮะในเรื่องของการทำงานกับ ภาพยนตร์ที่เป็นแนวแบบวัยรุ่นแบบว่าต้องเต้นต้องแบบคิดคอนเซ็ปต์ยังไงฮะกว่าจะได้แบบเพลงนี้ออกมา
มาไม่หนักใจเลยครับผม
อ่า
ครับผมเพราะว่ามันมีใจให้เพลงแนวเต้นอยู่แล้วครับผม
ครับ เต้นอยู่แล้วชอบอยู่แล้ว
อ่า ครับผมภาพยนตร์แบบภาพยนตร์เต้นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มามันไม่ค่อยมี
อืม
ครับ <laughs> เลยมีใจและชอบอยู่แล้วด้วย
ครับผม
เลยทำงานสบายครับ
สบายเลยนะฮะใช้เวลานานไหมในการแบบ
อ่า
mix เพลงออกมาแล้วแบบคลอดออกมา
ไม่นานเท่าไหร่นะคะ
ไม่นานครับผม
แป๊บเดียวเองเลย
ครับ
คือไปปุ๊บ
ประมาณห้าวันเสร็จ
ห้าวันเสร็จ
ครับผม
ออกมาเป็นแผ่นเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ได้เลยโหลดกันเต็มที่เลยได้เลย
ครับครับ ครับผม